เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sceek TV นะครับผมวันนี้นี่เราจะมารีวิวมีดดาบซามูไรคาตาน่านั่นเองนะครับนี่เป็นไงล่ะชุดเราเข้ากับบรรยากาศไหมล่ะครับผม <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันมีชุดนินจามาใหม่ด้วยนะเป็นอ่าอยู่ในตู้สุ่มไอ้ลูกแก้วสีเหลืองนะครับผมซึ่งผมยังไม่มีนะครับเราก็เลยใส่ชุดซามูไรรุ่นเก่ากึกมาเลยนะชุดแดงหน้าแดงเปียดมาเลยนะผมไม่ได้เขินอายแต่อย่างใดนะครับผม <laughs> วันนี้เนี่ยเราจะมาลองเอาฟันเท้าฟันตัวฟันหัวนะครับแค่มีดดาบอย่างเดียวเลยนะครับผมเนี่ยมีทีมงานจากน้องๆมาช่วยด้วยนะครับผมวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในแคนนั่นเองนะครับผม เราจะค่อยๆฟันเท้าฟันตัวฟันหัวนะครับส่วนเริ่มเกมมาเนี่ยเราจะแยกย้ายกันไปฟาร์มนะครับว่าของมันจะอยู่ไหนกันแล้วก็เราจะจะนัดเจอกันที่เมืองพีคนั่นเองนะครับผมแน่มาแล้วนะผม ตาล่าสังหารก็มา แต่หมวกสามกับเกาะสามนี่มันจะหายากนิดนึงนะส่วนใหญ่ แต่เกาะสีนี่เราไม่พูดถึงแล้วนะครับผมน่าจะฟันไม่เข้าแล้วนะครับผม สำหรับมีดดาบเนาะเดี๋ยวผมว่าผมจะลงที่เมืองปิมาสกิแล้วกันนะฮะ เรามากันแค่สิบกว่าคนเองนะครับผมคลิปนี้คนน้อยไปหน่อยนะครับแต่เป็นคลิปที่เร่งรีบเร่งด่วนนะครับผม <laughs> ขณะนี้เราก็จะแยกย้ายกันไปฟาร์มตามละทิศตามละทางกันนะฮะผมจะลงที่แถวๆนี่แหละบิมาสกินี่แหละเพราะว่า ครั้งก่อนนี่ผมลงไปมันจะเจอมีดดาบเยอะนะครับเพราะว่าไปไกลก็ไม่ไม่รู้จะไปทำไมไงเราจะนัดกันเจอแค่ที่เมืองพีกเองเนาะ <laughs> อ่าเป็นไงล่ะนะซามูไรรุ่นเก่ากึกมาแล้วชุดซามูไรรุ่นใหม่เดี๋ยวไว้ก่อน รุ่นใหม่มันไม่ขังเว้ยรุ่นเก่ามันขัง นี่เป็นไงล่ะนี่แหละซามูไรตัวจริงเขาต้องแต่งตัวแบบนี้เนี่ยผมให้เข้ากับอ่ามีดดาบที่มาใหม่ซะหน่อยนะ มัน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 จะกันกระสุนได้ด้วยนะเหมือนกระทะมันจะกันกระสุนได้ด้วยนะครับมีดดาบเนี่ยเจ๋งมาก มันก็กันได้ทุกอันนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าความแรงของมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับตอนนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆฟาร์มกันไปก่อนนะครับโอ้โหเกาะสามเย็ดเคปาจิงโกะเจอแล้ว เหลือแต่หมวกสามนะ เราจะลองทีละอย่างก่อน ผมว่าเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยเขาไปฟาร์มกันก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะไปรอน้องๆเขาที่เมืองพีคละกันนะฮะ เพราะว่า หัวหน้าแก๊งอย่างเราเนี่ยไม่ต้องจำเป็นต้องไปฟาร์ม ให้น้องๆเขาฟาร์มมา เราไปรออยู่อย่างเดียวสวยๆอยู่อย่างเดียว <laughs> หล่อๆสิสวยๆอะไรล่ะบ้าบอมาแล้วเรารวบรวมทีมงาน ไม่ไหนโอ้โหได้แล้วครับผมมีดาบคาตาน่าเป็นไงล่ะ เดี๋ยวจะลองฟันใครก่อนดี โอ้เท่มากเลยนะเข้ากับชุดมากเลยอ่ะเข้ากับชุดสุดๆเลยอ่ะ <laughs> เข้ากับชุดปัจจุบันอีกนะเนี่ย ชุดปัจจุบันก็เท่ไปอีกแบบนะครับผมยังไม่ได้สุ่มเลยเดี๋ยวลองฟันหัวดิ อุ้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเองเหรอวะ อ๋อ น้องคนนี้เขาใส่หมวกสามนะครับผมเขาใส่หมวกสามนะน้องมวยปั้มคนนี้แล้วเราตอนนี้เราก็รอให้ สมาชิกที่ไปหาเกาะสองกับหมวกสองมาก่อนนะครับอ่านี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้มาหรือเปล่าหมวกสองกับสองโอเคนะถ้าใครได้แล้วให้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมคือคนใส่เสื้อสีชมพูนี้คือคนที่ไม่มีเกาะไม่มีหมวกนะครับ เอ้ยเกาะหนึ่งหมวกหนึ่งไอชุดทหารนั่นก็คือหมวกสองเกาะสอง ส่วนคนที่สามก็คือเกาะสามหมวกสามนะครับผมส่วนคนแรกเนี่ยผมจะให้คนที่ไม่มีเกาะไม่มีหมวกมายืนนะฮะ เดี๋ยวให้มายืนข้างอ่า ข้างๆคนเสื้อสีชมพูแล้วกันนะอ่ะไปเลยไปเลยไปยืนไปยืนข้างคนเสื้อสีชมพูเลยไปเลยเว้ยใครยิงเอ็มอย่าก้าววะ <laughs> เฮ้ยมายิงกลางวงนะเว้ย ไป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 ยืนข้างข้าง คนเสื้อสีชมพูอ่ะคนที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ ได้ยินไหมเนี่ย โอเคโอเคไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนู้นนี่มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ เอออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนี้อยู่นี้เออเอามันจะตามให้มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ เออโอเคพี่จะลองฟันแล้วนะเพราะว่าวงเริ่มมาแล้วเอ้าไปโดนตัวนั้นกันวะโอเค สามสิบสองนะครับฟันตัวสิบห้าเฮ้ยมันใส่เกราะหรือเปล่าวะเนี่ย สิบเจ็ดใส่เกราะโอ้โหหัวหัวร้อยห้าสิบเอ้า แล้วอีตัวข้างๆตายได้ไงวะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรนะครับผมอ่าอันนี้อันนี้คนเกาะสองสอง เฮ้ยโดนหัวตาย <laughs> เฮ้ยฟันข้างล่างโดนหัวตายโอเคตรงเกาะ ตรงเกาะสามสิบห้าเกาะสองใส่หมวกสองหมวกสองร้อยสามสิบโอ้ก็ค่อนค่อนข้างแรงเลยนะครับผมถ้าเกาะเอ้ยถ้าหมวกสามเนี่ยก็จะโดนหัวร้อยหนึ่งนะฮะอย่างที่เราลองกับคนก่อนมานะเพราะว่าของสองคนนี้มันไม่มีมันไม่มีหมวกสามนะ โอเคนะครับมันก็ก็แรงอยู่แล้วแต่ไม่ทราบว่าฟันหัวคนเดียวอย่างเงี้ยล่วงสองดูเทียบ เหมือนเกมแบบผ่าแตงโมเลยครับผมฝ่าหัวฝ่าทุยผ่าหัวคนหนึ่งเนี่ยล้มสองเลยนะฮะ นี่ไงไงไงถ้าเราฟันข้างหลังนะครับฟันที่ตรงดาบเนี่ยมันจะเหมือนโดนเหมือนกระทะนะครับอุ้ยวงมาละรีบเพ่นก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครใครมีใครไม่มีหมวกสามมาเอาที่หมวกสามที่พี่เร็ว พี่เอาหมวกสามเนี่ยเร็วพี่จะลองฟันที่หัวเร็ว มาเก็บหมวกสามหน่อยเฮ้ย หมวกสามเนี่ยเร็วมาเก็บหน่อย ขาดินพี่บ้างเนี่ย มาเก็บหมวกสามหน่อยเร็วเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้เพ่นกันแล้ววงจะมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปทำกันในวงแล้วกันนะครับผม ไปทำกันไปทำกันต่อในวงแล้วกัน เก็บเก็บเก็บ ทำไมไม่เก็บวะ ตามมาตามมาตามมามาทำในวงมาทำในวง เดี๋ยววงจะบีบไปแล้วเนี่ยแค่เก็บหมวกทำไมไม่เก็บหมวกว่างงเหมือนกันจะลองฟันหมวกดูไง เออโอเคครับตามมาเลยนะครับผมตอนนี้เรามา จะมาทดสอบหมวกแค่หมวกสามนะฮะเพราะว่าเกาะสามที่ผมไม่รู้ว่าใครมีบ้างนะถอดให้ไปให้ใครไปก็เก็บไปมั่วหมดเนี่ย <laughs> โอเคก็เป็นหัวหัวถ้าหมวกหัวหัว ไม่มีหมวกเนี่ยคือ นัดเดียวแตกเลยนะครับมีดเนี่ย ถ้าเป็นหมวกหนึ่งก็ก็แตกเหมือนกันนะครับหมวกสองนี่ร้อยสามสิบถ้าหมวกหนึ่งนี่ร้อยหนึ่งอ่ะเก็บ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 เดี๋ยวพี่จะลองฟันหัวเร็ว เออน้ำมาป้ามาป้ามาเก็บน้ำมาป้ามาเก็บเร็วน้ำมาป้ามาเก็บ หัวมาป้ามาเก็บโอเคโอเคเก็บแล้วร้อยนะ เดี๋ยวพี่จะลองฟันหัวดูนะ ชี้เอา แตกสองได้ไงวะ เฮ้ยได้ไงวะเนี่ยใส่หมวกสามนั่นน่ะ เอิ่ม เป็นไงล่ะครับผมสำหรับการรีวิวมีดดาบครั้งนี้นะครับโอ้วุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรพิมพ์ไว้บอกได้เลยนะครับผมนี่ไงหมวกสามนี่ไงหมวกสามมันจะโดนร้อยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ทำไมไอ้นั่นมันตายวะ สองนัดแตกเลยนะครับผมถ้าหมวกสามเนี่ยเราต้องฟันสองทีแตกเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณทุกคนที่มาช่วยในครั้งนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปต่อไปเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผม